เหมือนมาบรรยายในบ้านตัวเองสักเล็กน้อยนะ ก็ เดี๋ยวคงจะใช้เวลาช่วงนี้ไม่นานนะครับจริงๆตามกำหนดการก็คงได้ประมาณนั้นนะ ผมเองเนี่ยนะครับก็คงจะมาพูดถึงภาพกว้างๆก่อน นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะให้ดูตัวอย่าง นะครับสินค้าที่ผมมีอยู่จะเป็นตัวอย่างซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกเราเท่าไหร่นักนะครับแต่เพียงแต่ต้องการให้พวกเราเห็นเป็นไอเดียและเป็นแนวคิดครับเกรงว่าเดี๋ยวพอตัวอย่างเป็นกล้วยๆหมดเลยจะกลายเป็นกล้วยแบบที่ผมยกตัวอย่างทั้งสิ้นนะครับนั้นผมก็เลยจะเลี่ยงด้วยการเอาสินค้าที่เป็นกลุ่มอื่นและ category อื่นบ้างมาแชร์ให้เราได้ดูกันนะครับเดี๋ยวผมขอสไลด์นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะผมอาจจะยืนบ้างนั่งบ้างเดินบ้างนะครับแล้วก็ ข้อมูลต่างๆนะครับบางเรื่องก็ ถือว่าเป็นการแชร์กันในห้องนี้นะครับนั้นโดยภาพใหญ่ๆนะครับผมคงจะแบ่งเนื้อหาทั้งหมดนะครับออกเป็นส่วนๆนะครับจะเริ่มตั้งแต่ เรามาเคลียร์ความเข้าใจกันก่อนสักเล็กน้อยก่อนไปถึงตัวคำว่าแผน นะครับทางการตลาดมีอะไรบ้างนะครับแผนจริงๆเนี่ยที่พวกเราได้ไปมันจะแบ่งเป็นส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3นะครับในแต่ละส่วนเนี่ยผมจะมีตัวอย่างให้ดูบ้างว่าวิธีการทำ business review เราควรจะรีวิวประมาณไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ก่อนจะเข้าไปถึง part นั้นในแต่ละส่วนนะครับคงมาเคลียร์ความเข้าใจกันก่อนสักเล็กน้อยแต่ผมเชื่อว่าพวกเราส่วนใหญ่เป็นนักการตลาดเกือบทั้งสิ้นนะไม่ใช่วันนี้ก็วันหน้าในอนาคตแล้วก็อาจารย์หลายท่านก็อยู่ในวงการและแวดวงมานานนะครับผมเพียงแต่ว่าอยากจะจูนวิธีการคิดและความเข้าใจให้ตรงกันสักเล็กน้อยเนื่องจากอย่างนี้ เมื่อก่อนเนี่ยคือผมก็ทำงานมาก่อนนะก่อนเป็นอาจารย์คือไม่ได้มาปั๊บเป็นอาจารย์เลย นะครับก็ใช้เวลาอยู่ในภาคธุรกิจเนี่ย10 กว่าปีนะครับจริงๆก็อยู่ในผมต้องบอกผมอยู่ในอุตสาหกรรมตั้งแต่ retail อยู่ใน consumer product นะครับถ้าพวกเรารู้จัก ดิแฮมคือขายตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบนะครับสินค้าที่ผมดูแลอยู่ทั้งหมดมี17 แบรนด์ นะครับในวันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างบ้างในบางอันนะครับมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ Account หลักๆที่ดูเพราะนั้นจะมีตัวเลขบางอย่างของ Account ให้ดูได้บ้างนะครับ Account หลักที่ดูอยู่2อันใหญ่ๆก็คือ Supermarket ทั้งหมดนะครับในประเทศแล้วก็ Convenience Store ทั้งหมดเพราะฉะนั้น Information บางตัวก็จะแชร์ให้พวกเราได้เห็นก่อนว่าเวลาเราคิด สินค้าตั้งแต่เริ่มต้นต้นทางไปจนถึงมันถึงช่องทางการวางโครงสร้างราคาและปลายทางนั้นจริงๆมันมีความซับซ้อนและต้องระมัดระวังอย่างไรบ้างแต่เราคงไม่ต้องตกใจกับสิ่งที่ผมจะให้ดูในบางเรื่องเพราะผมเข้าใจว่าในทางปฏิบัติบางเรื่องเราอาจจะมีข้อมูลเชิงลึกมากน้อยได้ไม่เท่ากันแต่มันมีวิธีที่พอจะทำงานได้บ้างนะครับนั้นหลักๆเลยเนี่ยผมมักมีคำถามแรกเสมอที่มักถามกับสมัยก่อนเนี่ยทำงานถามคนที่เข้ามาทำงานเป็น marketing มักถามคำแรกเสมอคุณจบการตลาดมาคุณรู้ไหมว่านักการตลาดหรือการตลาดเนี่ยคืออะไร พอเริ่มต้นเลยปั๊บที่มักได้ยินนะ มาก็เริ่มด้วย 4P เมื่อก่อนนะครับผมว่าวันนี้คงดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างนิดเดียวเท่านั้นเองคือถ้าเราเข้าใจว่าการตลาดกำลังทำงานอะไรบางคนบอกนี่เลยการตลาดนะจบเป็นเซลล์เดี๋ยวไปขายของเดี๋ยวไปหาช่องทางแบบนั้นแบบนี้อันนี้คือคำตอบมาตรฐานมากนะครับแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเราเข้าใจ concept การตลาดปั๊บเดี๋ยวงานที่คุณกำลังจะทำทั้งหมดเนี่ยมันจะสนุกมากขึ้นกว่าเดิมและการตลาดยิ่งใหญ่กว่านั้น นะครับเรากำลังทำหน้าที่ในการคือ concept มันเลยนะครับเรากำลังทำหน้าที่ในการตอบสนองความต้องการของลูกค้า นะครับด้วยสินค้าหรือบริการ แล้วทำให้เขาเกิดความพึงพอใจสูงสุดถ้าคุณตั้งธงแบบนี้ปั๊บที่เหลือนะครับ 4P segmentation ที่คุณเรียนมาทั้งหมดนั้นเป็นแค่เครื่องมือหัวใจมันอยู่แค่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าด้วยสินค้าหรือบริการแล้วเกิดความพึงพอใจสูงสุดวันนี้ถ้วยของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องถามอย่างนี้ก่อนครับว่าลูกค้าอยากได้จริงไหม เรากำลังจะตอบสนองความต้องการเขาได้จริงหรือเปล่านะครับเมื่อขายไปเรียบร้อยนะครับเขาเกิดความพึงพอใจสูงสุดใช่หรือไม่ถ้าไม่ใช่เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นธงมีแค่นี้เองครับแล้วคุณตั้งหลักอย่างเงี้ยแล้วที่เหลือคุณจะทำงานได้ในมิติตัวอื่นง่ายเสมอนะครับนั่นจริงๆก็เป็นที่ผมบอกง่ายๆในการตลาดคือตอบสนองความต้องการของลูกค้าด้วยสินค้าหรือบริการและเกิดความพึงพอใจสูงสุดหัวใจมีแค่นี้ที่เหลือท่านก็ลงไปเล่นในรายละเอียดนี้ถ้าถามว่าตลาดมันมีหน้าตาแบบไหน นะครับจริงๆอย่างที่พวกเรากำลังจะทำกันเนี่ยเป็นอันแรก คือเป็นสินค้านะครับจะเป็นกล้วยเป็นอะไรก็แล้วแต่จับต้องได้เป็นคอมพิวเตอร์เป็นมือถือนะครับจริงๆขายอย่างอื่นก็ได้อีก นะครับเป็นบริการได้ไหม service ก็ได้นะครับขายอีเวนต์ขายประสบการณ์หลายคนบอกว่าวันนี้ทำเงินนะครับ ผมใช้เวลานี้ก็ได้บางอย่างทำเงินพาไปทัวร์ขั้วโลกเหนือได้ตังค์ไหมก็ได้ตังค์ไม่เห็นต้องมีตัวสินค้าไม่ได้มีบริการอะไรพาไปทัวร์พาไปบินที่ความสูงแบบทะลุอวกาศ พวกนี้ขายประสบการณ์ได้เงินไหมก็ได้เหมือนกันนะครับคิดแบบนักการตลาดขายอะไรได้อีก ที่เห็นเขียนบอกเป็นแบบบุคคลนะถ้าได้แบบนี้ก็ดีแบบพี่โน้ตอุดมพี่มาคนเดียวขายแบบความเป็นตัวตนนะครับขายความเป็นนักพูดขายเรื่องราววันนี้โกติมีคอนเสิร์ต ขาย person ก็ขายได้นะครับนี่แค่อยากจะปูพื้นว่าจริงๆจบการตลาดไปช่างโชคดีคือผมจบ marketing มาผมรู้สึกว่ามันโชคดีนะ แต่ถ้าเกิดคิดยังไงผมไม่ทราบนะแต่มันช่างโชคดีจริงๆนะครับขายเรื่องสถานที่ property ขายได้ไหมนะครับถ้าคุณมีเรื่องราวสักบางอย่างนะครับที่เขาขายอะไรนะอย่างพระบรมมหาราชวังสถานที่ท่องเที่ยวหรือถ้าเกิดคุณอยู่ต่างจังหวัดบ้านคุณมีแหล่งอะไรประหลาดแล้วคุณอยากจะขุดคุยมันแล้วบอกว่าสถานที่นี้มีอยู่ที่ที่คุณเพียงที่เดียว แล้วคุณสร้าง story ให้มันมาหาคุณก็ขายมันได้คุณก็ทำตลาดได้คุณทำ market ได้เหมือนกัน คุณขายความเป็นองค์กรได้ไหม UN ขายข้อมูลวันนี้ขายข้อมูลนี่เป็นปัญหาของพวกเรามากใช่ไหมครับคุณได้ SMS บ่อยใช่ไหม ส่งมาเรื่อยๆนะครับเพราะมีคนขายข้อมูลแต่คุณอย่าลืมนะครับข้อมูลที่เขาส่งมาหาคุณได้แปลว่าจริงคุณเคยยินยอมที่จะให้เขาส่งมาให้ สักที่ใดที่หนึ่งนะที่คุณอาจจะจำไม่ได้คุณเห็นว่ามีช่องเล็กๆใช่ไหมฉันอยากได้นั่นฉันอยากรู้นี่อยากบอกนู่นอยากบอกนี่จริงๆคุณเป็นผู้ยินยอมให้เขาส่งมาให้เพราะฉะนั้นวันนี้คุณก็ไปหานะว่าคุณเป็นติ๊กยินยอมอะไรบ้างนะครับแล้ว information ที่ได้แปลว่าบริษัทที่เก็บข้อมูลก็สามารถขายได้อีก information ขายได้ขายไอเดียนะครับมาในโกไม่ทำอะไรเลยนะครับขายความคิดนั่นจริงๆแล้วนักการตลาดเนี่ยสามารถหยิบทุกอย่างโอเคนะครับทำให้เกิดได้ทั้งสิ้น ผมใช้คำอย่างนี้แล้วกันแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะหยิบมุมเดียวก็คือตัวสินค้านะครับที่เราจะต้องสร้างกันโอเคนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยพอเห็นปั๊บเราสามารถหยิบตอบสนองความต้องการลูกค้าด้วยสินค้าหรือบริการเกิดความพึงพอใจสูงสุดโจทย์เป็นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยมาคิดต่อครับถ้าคุณหยิบบางอย่างขึ้นมาได้นี่ยังไม่พูดถึงเป็นตัวเป็นตนยังไม่มีของนะยังไม่มีอย่างอื่นหยิบของขึ้นมาปั๊บขายที่ไหนได้บ้าง ขายเครื่องคอมพิวเตอร์1เครื่องขายได้ทุกอย่าง โอเคนะครับขายแบบผมขายแบบพวกเราที่เป็น consumer ขายธุรกิจขายที่ไหนได้บ้างคุณอาจจะคิดทำกล้วยขายแบบให้ business market ก็ได้นะ ถ้าคุณคิดได้นั่นแปลว่าตลาดมันไม่ได้ถูกจำกัดให้อยู่แค่เพียงว่าคิดถึงแต่ consumer หาแต่ convenience store หาแต่ supermarket คุณทำแบบไหนได้บ้างผมยกตัวอย่างผมคิดเล่นๆนะทำแบบจัดเลี้ยงที่ไหนมีโรงเรียนมหาวิทยาลัย MBA เรียนกันวันละกี่รอบ แค่เป็น snack อยู่ตอนเย็นก็รับเทปโอเคไหมคิดแบบขี้เกียจขี้เกียจหน่อยนะเดี๋ยวพูดมากเดี๋ยวเข้ากล้วยเยอะผมพยายามหลีกเลี่ยงตัวสินค้านะอยากให้พวกเราได้ลองคิดเองว่ามันทำอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นประเภทของตลาดจริงๆนะครับมันมีผลต่อการที่เราคิดได้ครอบคลุมได้เกือบหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าหนึ่งตัว พอผมต้องบอกอย่างนี้พอตลาดต่างกันบางทีหน้าตาสินค้าอาจต่างกันได้บ้าง นะครับเมื่อก่อนผมขายบริษัทผมผมชอบติดบริษัทผมนะแต่ธุรกิจที่ผมทำมันมีของบางอย่างเมื่อก่อนเราขายไฮซอสมะเขือเทศไฮ นะครับนั่นถ้าถามว่า consumer market หน้าตามีอะไรได้บ้างก็เป็นประเภทที่เป็นขวดแก้วที่คุณเห็นนะครับมีตั้งแต่ซอสพริกซอสมะเขือเทศถามว่าถ้าเป็นตลาดที่เป็น business market KFC 7-Eleven เราก็ขายนะครับขายที่เป็น bag ที่เป็นถุงเหมือนถุงน้ำเกลือแล้วเขาก็ไปเทใส่ไอ้ที่หรือไปบีบเวลาเราซื้อไส้กรอกนั้นทุกอย่างมันสามารถคิดบนตัวเดียวกันแต่มองตลาดแบบนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่า เวลาเรามองผมเร็วไปไหมมันอยู่คนเดียวนะครับโทษทีนะโทษทีนะ แล้วเวลาเรามองปั๊บนะครับโจทย์มันบอกคือตอบสนองความต้องการลูกค้าด้วยสินค้าบริการพอใจสูงสุดปัญหาคือรู้ได้อย่างไรว่าเขาอยากได้อะไร รู้ได้อย่างไรว่าเขาพอใจสูงสุดแล้วหรือยัง ทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้สมมติคุณคิดอยากจะทำตัวนั้นตัวนี้เขาอยากได้อะไรเราพึ่งอะไรครับส่วนใหญ่ เราพึ่ง research โอเคนะครับเราพึ่งวิจัยนะครับงานวิจัยก็มีหลายรูปแบบโอเคนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะย้ำคือถ้าคุณกำลังทำแผนและให้มันดูน่าเชื่อถือถ้าคุณมีวิจัย support สักเล็กน้อยแต่ไม่ได้หมายความว่าออกไปเก็บข้อมูล1,000 ชุด300 ชุดแต่คุณมีวิธีการในการได้มาซึ่งข้อมูลและมีความน่าเชื่อถือโอเคนะครับและสามารถชี้แจงได้ว่ามันคือความต้องการนะแบบนี้เขาใช้แบบนี้ไม่ใช้นะครับเรามีได้ตั้งแต่แบบง่าย ที่เป็นเชิงคุณภาพ focus group โอเคนะครับผมไม่ลงรายละเอียดนะไปสัมภาษณ์ดูนะครับลองคุยที่เป็นแบบไหนบ้างทำ survey ทำได้ไหมทำได้นะครับนะข้อมูลพวกนี้สามารถเก็บได้ทั้งสิ้นนะครับก็คือไปดูความต้องการที่ต้องการมีคราวนี้เวลาเราอยากจะรู้ข้อมูลบางอย่าง นะครับถ้าคุณไม่ลงไปคลุกคลีมันคุณนั่ง search แต่ในอินเทอร์เน็ตคุณจะไม่ค่อยได้อะไรที่แท้จริงผมยกตัวอย่างในบางเรื่องอันนี้เขามีรูปให้ดูถ้าอยากรู้ว่าคุณจะผลิตร่มกระโดดกางร่มให้โดดว่าปุ๊บใช้ดีใช้ไม่ดีอย่างไรนะคนใช้ชอบไม่ชอบคุณควรจะเข้าไปมีประสบการณ์ร่วม ลองไปโดดดูครับก็จะรู้ว่าร่มเนี่ยบังคับง่ายไหมไปได้เองซ้ายเองขวาควบคุมและลงตามพื้นที่ได้หรือเปล่า ผมยึดถึงสินค้าของผมตัวหนึ่งเมื่อก่อนในอดีตของขายเยอะ ขายอยู่ในร้านนะครับของคืนเยอะมาก นะครับ ช่องทางบอกมาว่าปัญหานี้เลยของเราแตกไม่ได้คุณภาพขายคุกกี้นะครับมีทั้งโอริโอทรากินัสขายทุกยี่ห้อเลยครับจริงมีนีวีเลแบนตุ๊กตาบาร์บี้ขายหมดเลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นอยากรู้เอาไว้สินค้าเป็นร้อยขายทะเลมันลบจริงๆเห็นไหม ไอ้คุกกี้เนี่ยคืนตลอดเวลาเขาบอกว่าทำไมมันต้องเสีย กลับปั๊บมีทางเดียวที่เราจะรู้ได้นะครับก็คือแปลว่าไปสังเกตการณ์ แล้ว